แผงแดชบอร์ดเบลเลอร์เนี่ยมึงใหญ่กว่า iPad ที่บ้านเมื่อกี้นี่ยังไม่แกะเลยจากเจ้าของเก่านะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนะคันนี้ใครได้โคตรคุ้มนะครับลูกค้าและที่สำคันนี้เป็นตัว Ford Everest นะครับลูกค้านะสภาพสวยๆ ปีใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ อันนี้ไม่แค่ สองหมื่น โลนะโฉมหน้าเดียวกับโชว์รูมเลยครับลูกค้านะได้มาเป็นกระจังหน้า black gloss ใหญ่ๆ ตัดด้วยโลโก้ แล้วก็ยิงนี่เพจเดิมอยู่ครบ Everest คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มจริงหนึ่งเลย คุณได้เรื่องราคา สอง คุณได้เรื่องฟังก์ชัน และ สาม คุณได้เรื่อง story นะบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ครับผมนะเซ็นเซอร์หน้ารอบคันเลย ส่วนแม็กเป็นสี black gloss ยางปีใหม่ๆครับผมนะเป็นยาง สองห้าห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบนะลูกค้านะทางดินก็ได้ทางฝุ่นก็ดีอันนี้ได้เป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับลูกค้านะไฟเลี้ยวที่มุมหูจกก็มีมาให้ส่วนประตูคู่หน้าเป็น keyless ครับในส่วนของด้านหลังนะครับลูกค้าฝาท้ายเนี่ยสามารถเปิดได้จากรีโมทเพียงแค่คุณ double click สองทีมีไฟส้มขึ้นปุ๊บแล้วฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติเลยดิ double click นะเห็นไหมขึ้นอย่างนี้เลยนะในกรณีที่คุณแบบไปชงช้อปปงช้อปปิ้งคุณแม่บ้านแบกของมาเยอะๆมันอยู่แล้วครับลูกค้าไม่มีมือจะเปิดแล้วคุณแค่ double click เท่านั้นเองนะครับผมและข้างหลังคุณดูดิใหม่ไม่ใหม่นี่ยังไม่แกะเลยจากเจ้าของเก่านะครับไม่ใช่ผมเอามาหุ้มให้เมื่อเช้านะเออแล้วเบาะแถวสามเนี่ยสามารถพับลงไปได้ห้าสิบ ห้าสิบใหม่ๆกิ๊บๆคันนี้เขาได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะใหม่จัดนะครับผมนะอันนี้สภาพโดยรวมนะสะอาดสะอ้านนะครับผมนะแต่ยางอะไรจะอยู่ด้านล่างนะตรงนี้ขอแจ้งไว้ก่อนไม่เคยลงถนนแน่นอนแล้วคันนี้ไม่มีโชว์หนักพลิกคว่ำมาลูกค้าดูน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายนี่หรือจะเป็นฝั่งขวาสวยๆครับลูกค้าคันนี้กับ Ford Everest ครับผมนะตัว Sport เซเว่นข้างนอกก็ประมาณนี้แล้วกัน detail ลวดลวดลายเขาสวยงามมากแล้วตรงนี้เห็นนะ Everest ตอนคืนเห็นชัดเลยนะมันจะมีไฟอยู่แล้วครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้กล้องรอบคันอีกต่างหากบอกเลยว่าคันนี้ฟังก์ชันเล่นให้ตายก็เลยไม่หมดเดี๋ยวพูดจริงๆเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันเยอะอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าไปดูภายในกันเลยดีกว่ามามามาภายในกันหน่อยสำหรับด้านในครับผมนะขึ้นมาปุ๊บนี่สิ่งที่เราเห็นสะดุดตาแน่นอนคือตรงจอกลางแดชบอร์ดนะใหญ่ๆเลยแต่ก่อนเราจะไปดูตัวรถอะลองขับรอบหนึ่งนะผมพูดตรงๆเลยว่าถ้าตัวผมเองผมไม่มีปัญญาขับไม่มีปัญญาซื้อหรอกนะพอมารีวิวเรามีโอกาสได้ขับขี่ขอลองช่วงล่างหน่อยละกันว่าช่วงล่างเป็นยังไงนะครับลูกค้านะกับ Ford Everest คันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัวพิเศษด้วยเป็นตัว Sport เซเว่นนะครับคันนี้นะแล้วไมล์หน้าไมล์แท้ๆอยู่แค่ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผมได้เป็นเครื่อง สองพัน ดีเซลเทอร์โบมีห้อยเทอร์โบมาด้วยนะครับนะพลังเครื่องเขาก็จะดีๆหน่อยลองเหยียบปุ๊บรอบมันมาไวมากนะครับลูกค้าปกติรถ SUV หรือรถ พี พี วี เนี่ยรถครอบครัวนะคือชื่อว่ารถครอบครัวเวลาเราเหยียบอะรอบมันจะมาช้ามากผมผมพูดจริงๆนะทุกคันเลยนะจะเป็นรอบจะมันจะมาช้ามากเลยกว่าจะเหยียบปุ๊บมันต้องจังหวะช่วงหน่วงกว่าจะพุ่งตัวถูกไหมแต่อันนี้เหยียบปุ๊บมาเลยเอออย่างว่าเนาะเครื่องเทอร์โบอะอะไรมากใช่ไหมแต่มันดูวิสัยทัศน์ดีนะมันสูงอะมันดูสูงอะแบบถ้าจังหวะสมมติเราจอดติดไฟแดงเราสามารถเห็นวิสัยทัศน์ข้างข้างหน้าได้เลยนะคือมองสามารถถัดคันไปได้เลยต่างกับพวกรถเก๋งถ้าเวลาเรานั่งปุ๊บเราเห็นแค่ข้างหน้าใช่ไหมเออว่ามันเบรกฉุกเฉินมาทีก็แย่แล้วนะครับผมนะแต่นี้บอกเลยว่าเรามองล่วงหน้าได้เลยนะครับวันนี้ไม่มีสาวๆให้แซวเลยอ่ะเฮ้ยแต่พวงมาลัยคมอยู่นะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าพวงมาลัยมันเบานะเบาเหมือนรถเก๋งเลยแต่ไม่ใช่ว่าเวลาคุณขับความเร็วแล้วมันจะเบาตามนะลูกค้ามันจะหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆครับผมนะแต่เวลาเราจอดเฉยๆหรือว่ารถตรงรถติดเนี่ยใช้ในเมืองมันสบายคือตรงที่มันเบามันแบบไม่ต้องเมื่อยเหมือน SUV คันอื่นๆนะลูกค้านะแต่เบาแล้วดูกล้องดิดูความชัดของกล้องก่อน Full เอช ดี นะครับโอ้โหเดี๋ยวหาว่าอวยกันจริงนี่ให้ฟ้ามันฟอแล้วกันและคันนี้เป็น bird eye view รอบคันด้วยนะสามารถ zoom in ได้นะครับผมนะเช่นแตะตัวรถปุ๊บจะไปดูฝั่งขวามือแตะเลย อ่ะเป็นไงล่ะคือเล่นได้หมดนะครับลูกค้าหรือว่าจะแตะไปที่ตอนถอยหลังก็คือพิกัดระยะเออนะด้านหน้าก็เช่นกันนะครับลูกค้านี่สวยงามครับคันนี้ใครได้ไปแค่ option อย่างเดียวคุณก็เล่นไม่หมดแล้วนะครับถึงบอกว่า Ford อะแม่งเป็นอะไรที่แม่งแบบให้อะไรแบบเวอร์วังมากไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับผมนะออปชั่นออปชั่นสิ่งอำนวยความสะดวกมันดูต่อนะครับที่ตัวรถนะพวงมาลัยคันนี้ได้เป็น multifunction นะครับนะฝั่งซ้ายมือจะเป็นอ่า cruise control นะครับฝั่งฝั่งฝั่งขวามือจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะอันนี้คือรถยุโรปต้องขอแจ้งไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นมันจะสลับตำแหน่งกันหมดเลยนะฝั่ง cruise control ก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือสลับกันก็ใช่ไหมนะครับผมอันนี้จะมีโหมดให้ปรับด้วยครับลูกค้าเนี่ยมี cruise control ใช่ไหมมีกะระยะกันชนด้านหน้ามีเตือนออกนอกเลนรวมไปถึงคำสั่งเสียงนะในกรณีที่เราต้องการโทรศัพท์โอเคย้ำจริงๆนะครับว่าคันนี้ไมล์แท้ๆเลยนะ สองหมื่น โลไมล์ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนั่นนี่นะผมเจ็บไปดูอ่านี่ครับลูกค้าเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมเลขไมล์ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้ประวัติดีครับลูกค้าคันนี้ไมล์แท้ๆ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับลูกค้าแล้ววัสดุต่างๆที่ใช้พรีเมียมหมดเลยนะมันจะเป็นพวงลงพวงมาลัย soft ทง soft touch ด้านหน้าครับผมนะและมาจนถึงคอนโซลกลางแผงแดชบอร์ดเบลเลอร์เนี่ยมึงใหญ่กว่า iPad ที่บ้านเมื่อกี้ <laughs> จริงๆแล้วกล้องรอบคันนี่กำลังที่เราจอดเฉยๆเราล็อกรถอยู่เรากดล็อกรถอยู่นะครับลูกค้าอยู่ในที่มืดๆอันตรายอ๋อสมัยนี้เห็นไหมอะไรอะไรก็ไว้ใจไม่ได้นะเราสามารถดูได้เลยเห็นไหมกล้องนงกล้องหน้ากล้องหลัง control ได้จากด้านข้างนี้นะครับลูกค้าปรับอันนี้คือปรับรอบคันถูกไหมหรือจะปรับเป็นแค่ดูแค่กล้องหน้าก็ได้เช่นกันหรือจะปรับเป็นแค่สามมุมมองหรือจะเป็นกล้องหลังนี่อย่างหนึ่งที่มากับ Ford คันนี้คือนี่ครับลูกค้าขอกดให้ดูหน่อยมันเป็นโหมดที่เขาเรียกไงวะถ้าเป็นในเมืองนอกมันจะเป็นรถที่เอาไว้พวกลากเรือบงเรือโบ๊ทนึกออกใช่ไหมเออมันจะมีตะขอที่เกี่ยวเพราะว่ามันมี emotion นะขึ้นให้ดูเลยมาตอนตอนแรกแต่ตะขอเออช่วงช่วงช่วงจังหวะต่อยื่นอ่ะนึกออกใช่ไหมอันนั้นคือเขามีมาให้เลยเว้ยแต่ซึ่งคุณเอาไปใช้คุณคุณจะลากเรือเหรอนะบางเอาถ้าเป็นคนรวยก็ก็เข้าใจแหละแต่แต่ผมไม่มีไงผมก็เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะแต่ถามว่ามันมีมาให้ก็มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีเหมือนหมวกกันน็อกอ่ะอ่าใช่ไหมเออประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ปกติและเสถียรมากมันเป็นระบบดิจิตอลหมดแล้วแต่มันเสถียรมากๆเลยนะครับผมนะและคันนี้ยังรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนี่เห็นไหมเออเป็นไงและไอ้นี้มีโหมดปรับปรับให้เยอะมากเลยนะผมลองเล่นแล้วนะไม่ว่าจะเป็น Auto Hold โทนเสียงนะจะเอาเสียงมันดังฝั่งไหนคุณได้เลยครับผมคุณจะ fix ได้เลยนะหรือจะเป็นรายการโทรศัพท์ผู้ช่วยขับขี่คือทุกอย่างทุกสิ่งอย่างคุณสามารถปรับด้วยตัวเองหมดเลยเว้ยคุณไม่ต้องไปนั่งหาข้อมูลเพิ่มเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นฟังก์ชันรองรับภาษาไทยหมดแล้วเห็นไหมภาษาไทยทุกอย่างหมดเลยครับผมรองรับหมดแล้วและคันนี้เห็นไหมไอ้ที่มันคาดแดงๆนี่มันไม่ใช่อะไรนะมันเป็นซีลยังไม่ได้แกะเลยแกะไหมไม่เอานะโอเคไปแกะเองละกันอันนี้ใหม่ๆเลยเพราะว่าผมติดให้ใหม่นะเฮ้ยมาจากศูนย์เลยจากเจ้าของเก่านะเพราะรถคันนี้มันแค่รถปีเดียวปียี่สิบสี่ไมล์แค่สองหมื่นนะครับนะในส่วนของแอร์ครับผมนะเป็นแอร์ระบบ auto เรียบร้อยเป็นระบบดิจิมอน
ดิจิตอล
เอาโทษทีดิจิตอลนะครับนะนี่เห็นไหมฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งขวาแยกโซนกันแล้วดูความเสถียรของเขานะดูนี่รูดเป็นแบบว่าปั๊บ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 เล่นเล่นแล้วเขาเพลินเลยนะและแอร์เนี่ยเราสามารถ control ได้จากตรงนี้ได้นะครับลูกค้านะตอนหลังเห็นนะด้านหลังด้านหน้าเห็นไหมถ้าด้านหลังปุ๊บคุณจะปรับองศาองศาเท่าไหร่ได้หมดเลยนะคือมัน สามารถ control ได้แบบว่าอิสระใช้คำนี้ดีกว่า control แอร์ได้แบบอิสระเลยนะครับลูกค้านะโอเคมาต่อในส่วนของด้านล่างครับลูกค้าตรงนี้ก็จะมี wireless charger มาให้นะตรงนี้ที่วางโทรศัพท์เห็นไหมสัญลักษณ์ไฟฟ้านี่ตรงนี้นี่สัญลักษณ์ไฟฟ้านะครับผมก็คือวางโทรศัพท์ได้เป็น wireless charger แต่โทรศัพท์ผมไฟไม่ขึ้นเพราะว่ามันไม่รองรับของผม wireless charger ไม่ได้นะทำไมเขาถึงไว้ตรงนี้ผมมองว่ามันดีนะไอ้ข้างๆเนี่ยมันจะมีเบ้าเสียบไอ้ตัว Type C กับ ยู เอส บี อยู่ถ้าคุณชาร์จแบตตรงนี้ปุ๊บสายมันก็ระยงระยางตรงนี้นึกออกใช่ไหมเขาเรียกว่าเขาจัดวาง detail ได้ดีเว้ยมันไม่ค่อยละเกะละกะนะเกะกะนะครับผมส่วนตรงนี้ก็เป็นที่วางโทรศัพท์ได้เช่นกันนะครับลูกค้าแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบนะผมชอบวางตรงนี้ถ้าเป็นตัวนี้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมไอ้เบาะไอ้ที่จับประตูเขาอะบางคนอะเฮ้ยแม่งเฮ้ยดาวจับประตูไปไหนวะไม่ต้องแปลกใจนี่มันเป็น feel แบบว่าบีบปุ๊บเปิดเลยนะนึกออกดูสังเกตมือผมนะ เออมันเป็นแบบด้านจับให้เลยนะแต่เป็นจังหวะดีบเข้าคุณคุณเลยต้องระวังถ้าใครจะวางโทรศัพท์แบบผมอ่ะคุณห้ามวางด้านในเว้ยเออนึกออกใช่ไหมมันสามารถเปิดประตูให้คุณได้เลยนะเว้ยคุณให้วางด้านนอกอย่าหาทำนะแต่แต่ถ้าวางเหมือนชาวบ้านก็วางตรงนี้แหละโอเคส่วนตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับผมได้สองใบเกียร์เป็นระบบ auto เรียบร้อยครับผมนะนี่แล้วก็มีกล้องมองหลังอย่างที่บอกไปชัดเจนแท้จะเป็น Full เอช ดี แล้วรวมไปถึง Bird Eye View ด้วยกล้องรอบคันนะครับสำหรับคันนี้เนาะโอเคแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าลูกค้ารวมไปถึง Snow Mode ไม่รู้ว่าชาติไหนผมจะได้ใช้อันนี้พูดตรงๆนะครับผมแต่มันก็อย่างที่บอกแล้วครับมีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับผมแล้วก็มีโหมด traction control รวมไปถึง parking sensor นะครับผมนะตรงนี้ก็เอาไว้ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นตอนแรกมันจะมีเป็นเบ้าเป็นที่ใส่ที่เคลียร์บุหรี่นะเลิกได้ก็เลิกเลิกไม่ได้ผมไม่มีเหมือนกันไม่มีขายไม่ได้ดูด้วยตอนนี้เลิกแล้วนะตรงนี้มีที่เก็บของเก็บของข้างในลึกเลยเทียบจากโทรศัพท์นะดูความสูงนี่สูงนะสูงมากเลยนะครับผมปิดได้สบายๆเลยข้างในก็มี power outlet ให้หนึ่งรูนะครับผมนะโอเคตรงนี้มันหาที่ซ่อนเงินเมียไม่เจอเลยพูดตรงๆนะผมก็มองๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าคันนี้สวยดีผมก็อยากได้ถ้ากันรอหกตัวตรงๆนะครับนะตรงนี้ก็มีที่ไอ้เขาเรียกใส่แว่นตานะใส่ได้อ่ะลอง test ได้ดูแล้วกันวางเข้าไปเขาวางไงวะเออไม่รถรถไม่เคยไม่มีเว้ยไม่เคยมีอ่ะวางนี้ใช่ไหมปิดเข้าไปอ่ะเนี่ยเออนี่ไงตรงนี้ก็มีไฟอ่านหนังสืออ่านหนังสือนะซึ่งผมไม่ได้อ่านหรอกเล่นในโทรศัพท์อันนี้ก็ไฟ auto เหมือนกันนะครับหนึ่งข้างหนึ่งข้างใช้งานได้ปกติไม่มีตรงไหนมีตรงแตะหักนะครับผมนะกระจกมองหลังชัดเจนแต่ยังไม่ใช่ตัดแสงต้องขอพูดอย่างนี้ก่อนยังไม่ใช่ตัดแสงนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบอ่ะไอ้ตรงหน้าไมค์ลืมอันนี้ลืมแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกละตรงหน้าไมค์มันเป็นมันมี emotion ก็คือในกรณีที่เราไม่ได้รัดเข็มขัดหรืออะไรก็ตามแต่มาแสดงเตือนตรงนี้หมดเลยนะและหน้าไมค์เป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยไงกูเป็นคนวกไวมากำลังจะมาทางนี้ปุ๊บเป็นวกกันไปอีกแล้วเพิ่งกินได้นอนน้อยแต่นอนนะโอเคไม่พูดแล้วนำเพลงแล้วนะมาถึงใน soft touch ด้านข้างก่อนไอ้ตรงที่นางวางไหนสังเกตมือผมนะกดลงไปมันนุ่มๆเลยนะซึ่งมันมีข้อดีนะเว้ยแล้วเดินทางไกลเห็นนะเราวางข้อศอกมันนิ่มนะมันก็เหมือนเราวางบนโซฟามันนั่งแล้วมันสบายลูกค้าเดินทางไกลก็ไม่ต้องเมื่อยนะจังหวะเราวางข้อศอกตรงโครงกระดูกเราออกมาแล้วนั่งไม่เจ็บแน่นอนไม่เหมือนบางคันครับแม่งให้หนังมาแบบบางแบบโอ้โหกูนึกว่าสันคอสไลด์หิวเลยวางนานๆไม่ต้องวางนานหรอกวางสักสิบนาทีนะเริ่มแดงแล้วนะอันนี้พูดตรงๆนะครับแต่คันนี้วัสดุที่ให้มาแต่ละอย่างดีและพรีเมียมอันนี้ confirm เลยนะเกินจริงมะเนี่ยนะก็ติงฟอร์ดอะติงฟอร์ดชอบนะครับผมนะชอบผู้หญิงสอด อ๋อไม่ใช่เหรอโอเคต่อลูกค้านะในส่วนแอร์แบ็กข้างหน้าก็จะเป็น soft touch นิ่มๆนะคุมโทนสีดำซะส่วนใหญ่นะตรงนี้ก็จะเป็นทำลายเหมือนคล้ายๆ gloss อะแต่มันเป็นพลาสติกนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะแบ่งโซนดิบดีเลยข้างบนนี่เป็นที่เก็บของเห็นไหมวางเอกสารเอกสารวางโทรศัพท์วางอุปกรณ์แต่งหน้าของตัวเมียนะครับลูกค้านะส่วนด้านล่างเป็นที่เก็บเอกสารแต่ต้องระวังฟาดขาหักเลยนะ อ่านะซึ่งในแบรนด์แบรนด์หลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็ปรับปรุงตรงนี้แล้วนะเพราะเปิดมาจะค่อยๆ slope นะแต่นี่ก็ยังตีขาอยู่แต่เขาให้ความสะดวกสบายมาให้คือไฟดาวไลท์ตอนกลางคืนจะเห็นชัดนะครับผมเวลาหยิบของหยิบของจะได้เห็นนะตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำตำแหน่งองศาดีแล้วดูดินะอย่างเฟี้ยวอ่ะดู นะเห็นไอ้ตู้มานั่งเล่นอยู่แล้วมันจะวางอยู่หน้าแอร์แล้วบอกเลยว่ารักษาอุณหภูมิดีแล้วดูดิช่องสล็อตแอร์อ่าเขาวาง detail มาสวยมากเลยเป็นรังผึ้งถูกไหมเออสวยนะเห็นไหมนี่นี่สวยแล้วช่องแอร์มันเป็นแบบระบบตอนสูงอะนึกออกใช่ไหมมันเป่าแต่มันทำให้แบบว่าองศามันไอ้นี่หน่อยไม่เหมือนบางคันที่แบบตอนแอร์มันจะเป็นแบบอยู่แค่นี้พอมันเป่าจริงมันโดนนิดเดียวนะถูกไหมเวลาคุณจอดรถตากลงตากแดดร้อนๆขึ้นมามันแทบไม่ช่วยอ่ะพูดตรงๆแต่เนี้ยบอกเลยว่าสบายฉ่ำๆเลยนะครับผมนะโอเคเหลาเยอะและนำมาต่อในส่วนของเบาะกันบ้างนะเบาะซ้ายขวาคุ้มหน้าเป็นทรง bucket seat ครับลูกค้านะและเนื่องจากเป็นตัว Sport Seven นะครับผมเป็นตัวที่พิเศษที่บอกนะเบาะแท้ต้องยิงช็อตเบาะแท้ต้องยิงช็อตและต้องการมีรู dot ระบายความร้อนเห็นไหมตำแหน่ง detail รู dot ระบายความร้อนเห็นไหมจะเป็นส่วนของโดนด้านหลังแล้วก็ตรงตรงตูดเห็นไหมมันทำให้นั่งทางโกงทางไกลไม่อับไม่ร้อนนะครับลูกค้านะมีรูระบายนะและเบาะหนังเขาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนังที่เกรดที่แบบว่าแข็งแรงนะใช้ไปนานๆนะไม่ล้มง่ายไม่เหมือนบางบางแบรนด์อะใช้ไปแค่สองสามปีโหแม่งไถซะแบบว่าเบาะไม่คืนตัวนะหรือว่ามันอ้วนวะไม่รู้นะอันนี้ก็ตัดสินใจกันเองแต่ฝั่งเนี้ยได้เบาะไฟฟ้าด้วยถูกไหมฝั่งนี้ก็ไฟฟ้าเหมือนกันไง option มาเต็มๆลูกค้านะรถปีเดียวไม่สองหมื่นหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทคันนี้ใครได้โคตรคุ้มนะครับลูกค้าและที่สำคัญย้ำจริงว่า story ดีมากคันนี้นะครับผมไม่พูดร่ำทำเพลงไม่เหลาเยอะละเราไปนั่งเบาะหลังให้ดูเลยดีกว่าว่ามันนั่งสบายจริงหรือเปล่าอ่ามาต่อในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับนะเออเห็นไหมคือลงสะดวกเพราะมันมีบันไดยกสูงหรือถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่คุณจับตรงนี้ก็ได้เอาขึ้นมาปุ๊บถามว่ามันนั่งสบายไหมผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามหนักเจ็ดสิบเอ็ดนะไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom สบายสบายและอีกอย่างที่ผมโคตรชอบเลยชอบจริงๆนะแอร์เนี่ยแม่งเป่าอยู่นี้เว้ยเนื่องจากเป็นรถปีใหม่ๆยุคสมัยใหม่แล้วอ่ะพูดตรงๆก็คือแอร์แม่งเย็นเย็นคือเย็นจริงๆไม่ใช่แบบรุ่นก่อนอาจจะเป็นแอร์หลุมอยู่ด้านหลังมันเป่าจริงแต่ลมแอร์มาไม่ถึงลูกค้านะอันนี้แอร์แบบมาเย็นๆเลยแล้วปรับแรงลมได้เป็นไงยาวกี่ระดับที่ชาร์จแบตมีรองรับทั้ง ยู เอส บี กับตัว Type C รถปียี่สิบสี่ลูกค้าแล้วดูดิเห็นไหมเป่ามาดูด้านหลังเห็นดูผมนะแอร์สามตอนแล้วดูแรงลมเนี่ยมันเย็นจริงไม่ได้อวยนะเว้ยคือแบบโอ้โหบางคนบอกว่าเบาะแถวสองแถวสามนั่งร้อนไหมไม่ร้อนนะไม่ร้อนจริงถ้าร้อนนะผมซื้อแอร์ให้แถมให้เครื่องหนึ่งอ่ะเออมันเย็นจริงคันนี้นะแล้วดูดิที่วางแก้วมาแบบ slow life slow life ลูกค้าดูจิ้ม ไงอ่ะแล้วดูเบาะพักแขนนิ่มๆนุ่มๆนั่งไกลๆก็ไม่เมื่อยนั่งผมนั่งนั่งสบายไว้ข้างหน้าอีกไอ้คนขับเขาขับไปเด็นะและตำแหน่งวางศอกดิบอกเลยว่าดีนะลูกค้านั่งแล้วไหลไม่ตกไหลไม่ยกนั่งสบายและรองรับสรีระคนอ้วนแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเลยเวลาผมลองนั่งอ่ะผมจะนั่งอยู่ประมาณนี้แต่คันนี้ผมต้องกางแขนเยอะนะแสดงว่าคนอ้วนก็นั่งได้นะเนี่ยเห็นนะฟอร์มรถยุโรปมันรองรับคนไอ้พวกไซฝรั่งแต่เราก็ไซฝรั่งบางส่วนอ่าประมาณ อะไรเนี่ยโอเคต่อลูกค้านะคันนี้ detail ก็โดยรวมก็ประมาณโอเคนะและคันนี้ยังมี car seat มาให้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาติดตั้งเบาะเด็กไปได้ครับผมเบาะข้างหลังผมพูดตรงๆนะผมลองนั่งแล้วมันนั่งได้เฉพาะเด็กจริงๆเด็กประมาณสูงหรือว่าผู้หญิงไซส์ประมาณเมตรหกอะนั่งได้เดี๋ยวผมนั่งนั่งให้ดูดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวไม่เห็นภาพแป๊บนึงเบาะก็พับง่ายพับลงมาปุ๊บอ่ะลูดขึ้นลงสะดวกลูกค้าอันนี้เมื่อกี้เราพับกันใหม่ตอนต้นนั่งให้ดูเลยผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามนะลูกค้านี่ดูดิอย่างที่บอกครับลูกค้าถ้าผู้หญิงไซส์ประมาณสักเมตรหกหรือว่าถ้าเป็นลูกจริงๆอ่ะลูกแบบเป็นรถครอบครัวถูกไหมเด็กนั่งหลังสบายนั่งก็สบายแล้วดูแอร์อะแอร์มันเย็นอยู่แล้วนะครับเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ที่เป่าเห็นไหมผมผมปลิวหมดเย็นเย็นจริงตอนนี้ผมลดแรงลมมาแล้วนะและด้านหลังเขาจะมีที่วางแก้วน้ำหรือขวดนมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่มีห้อยถุงน้ำปลาเค็งนะแต่ถ้าใครไม่มีลูกเขาก็อาจจะเป็นห้อยเสื้อผ้าเอาไว้แอคหญิงแขวนพวกว่ามีโลโก้นิดหน่อยเห็นเขาชอบทำกันน่ะก็นิดนึงขอโทษครับไปเรื่อยวันดีคืนดีหน้าเต็นท์เขามาหาที่ทำไงเนี่ยโอเคประมาณนี้ฟังก์ชันทุกอย่างใช้ได้ทั้งหมดนะครับผมชอบว่ะส่งตัวตรงๆไปอยากขับอีกรอบเลยเมื่อกี้ <laughs> เลยถามไงเลยถามไงเอาเป็นว่าใครชอบคันนี้ผมจะย้ำ detail ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันคันนี้เป็น Ford Everest ตัว Sport เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่แท้ๆอยู่แค่ สองหมื่น โลกับค่าตัวหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ออปชั่นเต็มๆ และโฉมหน้าเดียวกับโชว์รูมนะครับลูกค้าใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนวันนี้ก็ของปากของคอแล้วกันนะยังไงก็ใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมไม่ต้องไปไหนไกลลูกค้าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคอแห้งแล้วสวัสดีครับ